สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ 22 เมษายน กับดิฉันมนทิราชัยวุฒิ เริ่มต้นข่าวแรกวันนี้มาดูอุบัติเหตุนั่งร้านพังถล่มลงมา ตรงบริเวณกำแพงนอกอาคารโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยแห่งชาติไต้หวันที่กำลังซ่อมแซมเมื่อวานนี้นะคะ ส่งผลให้มีรถยนต์เสียหาย1คัน และมีแรงงานชาว Indonesia เสียชีวิต1ราย โดยร่างของแรงงานที่เสียชีวิตถูกพบอยู่ใต้ซากนั่งร้านที่พังถล่มลงมา
ตำรวจกั้นพื้นที่บริเวณทางเดินนอกอาคารพร้อมขึงเทปสีเหลืองเป็นแนวเขตห้ามเข้าใกล้เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำเนื่องจากเมื่อช่วงเช้าวานนี้เกิดเหตุนั่งร้านทั้งแถบบริเวณผนังด้านนอกของอาคารโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยแห่งชาติไต้หวันพังถล่มลงมาส่งผลให้รถยนต์คันหนึ่งได้รับความเสียหายและแรงงาน Indonesia วัย 49 ปี 1 รายเสียชีวิต
被停工了，被停工，等待那个法官判决好不好？意见不对外说明。
สำนักงานตรวจความปลอดภัยแรงงานกรุงไทเปประเมินเบื้องต้นว่าสาเหตุของอุบัติเหตุในครั้งนี้เกิดจากการวางวัสดุเกินขีดจำกัดน้ำหนักของนั่งร้านขณะนี้มีคำสั่งให้ระงับการก่อสร้างแล้วโดยหลังจากนี้จะขอให้กองแรงงานดำเนินการตามกฎหมายซึ่งจะมีโทษปรับสูงสุด 300,000 เหรียญไต้หวันและส่งเรื่องให้สำนักงานอัยการดำเนินการสืบสวนต่อไปเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีกในอนาคตโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยแห่งชาติไต้หวันระบุว่าจะดำเนินการตรวจสอบกระบวนการก่อสร้างและความปลอดภัยทั้งหมดเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีกในอนาคตด้านสำนักงานตรวจความปลอดภัยแรงงานกรุงไทเปเน้นย้ำว่าผู้รับเหมาต้องเสนอแผนปรับปรุงการป้องกันภัยและเมื่อผ่านการตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่แล้วจึงจะสามารถกลับมาดำเนินการก่อสร้างต่อได้
คุณผู้ชมคะช่วงที่ผ่านมาคนไต้หวันถูกหลอกไปไทยและกัมพูชาจำนวนไม่น้อย ล่าสุดก็มีชายรายหนึ่งจะไปไทยเพื่อรับจ้างซื้อทองคำแต่ตั๋วเครื่องบินกลับเป็นตั๋วเที่ยวเดียวที่เดินทางไปยังกัมพูชาโชคดีตำรวจสกัดไว้ได้ทันดังนั้นจึงขอเตือนประชาชนก่อนสมัครงานควรตรวจสอบข้อมูลอย่างรอบคอบ
เจ้าที่ตำรวจพยายามเกลี้ยกล่อมชายรายหนึ่งไม่ให้ขึ้นเครื่องบินเนื่องจากชายดังกล่าวถือบัตรโดยสารเที่ยวเดียวเตรียมเดินทางจากนครเกาสงไปยังเวียดนามและต่อเครื่องไปยังกัมพูชาโดยเมื่อวันที่
简单呢。啊，无我敢有可能共你讲哦，我就是欲来掠伊，无可能啊。所以我就是足济种方式共你讲，甚至我讲。
18 เมษายนขณะดำเนินการเช็คอินที่เคาน์เตอร์เจ้าที่สายการบินสังเกตเห็นความผิดปกติจึงแจ้งตำรวจทันที
与绰号阿生的不明人士联系，对方以代购黄金、工作轻松、当日往返每趟可赚3万元为理由，诱骗其出境。
หลังชายรายนี้ฟังตำรวจชี้แจงก็ล้มเลิกความคิดที่จะบินออกนอกประเทศอย่างไรก็ตามจากการสอบสวนพบว่าเขาไม่ใช่เหยื่อรายเดียว
民众亦有接受类似的工作委托，并预计在4月21日飞往泰国代购黄金。
แก๊งมิจฉาชีพอาศัยช่วงทองคำขึ้นราคาหลอกให้ประชาชนเดินทางออกนอกประเทศโดยเมื่อปีที่แล้วชายอายุเพียง 20 ปีได้หลอกคนไต้หวัน 4 คนให้บินไปทำงานที่ไทยก่อนจะขายพวกเขาให้ไปทำงานให้กับแก๊งมิจฉาชีพและแก๊งค้าอวัยวะจากต่างประเทศล่าสุดอัยการนครเทาหยวนได้สั่งฟ้องชายดังกล่าวแล้ว
为什么会需要你去泰国搬黄金啊？泰国人不能搬，缅甸人不能搬啊，就是走私嘛。
สมาคมต่อต้านการฉ้อโกงระบุว่าผู้ที่เดินทางไปต่างประเทศเพราะค่าตอบแทนที่สูงโดยส่วนมากต่างทราบดีว่าต้องไปทำงานที่ผิดกฎหมายจึงขอเตือนให้ประชาชนพิจารณาไตร่ตรองให้ดีเพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพและหลีกเลี่ยงความสูญเสียที่อาจเกิดขึ้น
ข่าวต่อมาเป็นกรณีความปลอดภัยอาหารนะคะ โดยร้านขายบ๊ะจ่างแห่งหนึ่งในเขตกังชันนครเกาสง ถูกประชาชนร้องเรียนว่าพบเล็บปลอมในไส้บ๊ะจ่าง นอกจากนี้ที่ตลาดกลางคืนลิ่วเหอ ก็มีร้านขายบะหมี่ถูกประชาชนร้องเรียนว่าเสิร์ฟเส้นบะหมี่ขึ้นราถึง2ครั้งติดต่อกัน บนจานอาหารปรากฏเล็บเพ้นปลอมวางอยู่ด้านบนมีข้าวบ๊ะจ่างติดอยู่ด้วย ประชาชนระบุว่าเป็นสิ่งที่พบเมื่อเข้าไปรับประทานบ๊ะจ่างในร้านแห่งหนึ่งที่เขตกังซัน จึงต้องสงสัยว่าภายในร้านมีปัญหาเรื่องความปลอดภัยอาหาร แต่ทางร้านชี้แจงว่าพนักงานไม่มีใครทำเล็บ และคาดว่าอาจจะถูกใส่ร้าย เพราะ2วันก่อนมีวัยรุ่นมาจอดรถหน้าร้านแต่ถูกทางร้านไล่ให้ไปจอดที่อื่นจนมีปากเสียงกัน ดังนั้นอาจมีการฟ้องร้องเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ของทางร้านนอกจากนี้ร้านบะหมี่แห่งหนึ่งในตลาดกลางคืนลิ่วเหอก็ถูกลูกค้าร้องเรียนว่าเส้นบะหมี่ในซุปมีสีดำเหมือนเชื้อรา โดยพนักงานได้นำชามใหม่มาเสิร์ฟ แต่ปรากฏว่าเส้นหมี่ก็ยังมีสีดำอยู่ โดยทางร้านนอกจากจะออกมาขอโทษแล้ว ก็ยังระบุว่าจะหาสาเหตุและดำเนินการปรับปรุงแก้ไข คุณผู้ชมคะจากข้อมูลสถิติจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้ ไต้หวันมีจำนวนแรงงานผิดกฎหมาย 91,000 ราย โดยเมื่อวันที่ 19 เมษายนที่ผ่านมาค่ะ ตำรวจนครไถจง ได้ตรวจค้นแรงงานชาวเวียดนาม 6 คน ซึ่งในจำนวนนี้มี 3 คนใบถิ่นที่อยู่หมดอายุแล้ว แต่ยังคงพำนักอาศัยอยู่ในไต้หวัน ขณะที่ก่อนหน้านี้ตำรวจเขตถูเฉิงนครนิวไทเป ก็ตรวจพบแรงงานหลบหนีเช่นกัน
ตำรวจขี่รถจักรยานยนต์บุกเข้าสนามเทนนิสพร้อมตะโกนขอความช่วยเหลือ ผู้เล่นในสนามต่างรีบวางไม้เทนนิสเข้าช่วยจับกุมผู้ต้องสงสัยทันที
你是不是逾期的？有，我叫增援了，感谢你们，感谢你们，帮我把那个门关起来就好了。
ตำรวจควบคุมตัวชายที่พยายามหลบหนีได้ด้วยความร่วมมือจากประชาชน
可以，可以，可以。我怕你会跑啦，因为我怕你是拿。
ตำรวจกล่าวขอบคุณผู้ให้ความร่วมมือโดยทั้งหมดที่ถูกจับเป็นแรงงานต่างชาติ
发现一辆自小客车形迹可疑，便上前拦查。不料副驾驶座及后座乘客突然夺门而出，经查三人皆为失联移工。
เมื่อช่วงสิ้นเดือนมีนาคมแรงงานต่างชาติ 3 คนที่ขาดการติดต่อมาเป็นเวลา 1-2 ปี ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมขณะเดินทางโดยรถยนต์ผ่านเขตถูเฉิงนครนิวไทเป โดยเจ้าหน้าที่สังเกตเห็นว่าไม่เปิดไฟหน้ารถจึงเข้าสกัดกั้น เมื่อวันที่ 19 เมษายน ตำรวจไทจงสกัดรถที่มีผู้โดยสารนั่งอยู่ 6 คนเพื่อตรวจสอบแรงงานต่างชาติหลบหนีโดยในจำนวนนี้มี 3 คนเป็นแรงงานต่างชาติที่อาศัยอยู่ในไต้หวันเกินกำหนด
经查内有3名越南移工逾期居留，全案将移送移民署台中专勤队处置。国人切勿非法聘雇、媒介逾期居留外籍人士。
ตามข้อมูลจากสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองพบว่าแรงงานต่างชาติผิดกฎหมายในไต้หวันมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้มีมากกว่า 91,000 คน โดยแรงงานเหล่านี้ต้องลักลอบทำงานผิดกฎหมาย ขณะเดียวกันก็ต้องคอยหลบซ่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจ เมื่อถูกจับกุมจะถูกส่งกลับประเทศและไม่สามารถกลับมาทำงานในไต้หวันได้อีก ส่วนนายจ้างจะถูกปรับ 150,000 ถึง 750,000 เหรียญไต้หวัน
สำนักวาติกันประกาศว่าสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสสิ้นพระชนม์แล้วด้วยพระชนมายุ 88 พรรษา โดยจะมีพิธีไว้อาลัยเป็นเวลา 9 วัน ซึ่งระหว่างนี้พระคาร์ดินัลเควินฟาเรลจะทำหน้าที่บริหารนครรัฐวาติกันชั่วคราว จนกว่าจะมีการเลือกพระสันตะปาปาพระองค์ใหม่หลังเสร็จสิ้นพิธีไว้อาลัย สำนักวาติกันวางริบบิ้นสีแดงคาดไว้ที่ประตูห้องพักของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสที่เพิ่งสิ้นพระชนม์ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ว่าวาติกันจะเข้าสู่ช่วงตำแหน่งว่างและกระบวนการอันศักดิ์สิทธิ์เพื่อไว้ทุกข์สมเด็จพระสันตะปาปาได้เริ่มขึ้นแล้วทั้งนี้พระศพจะฝังไว้ที่มหาวิหารซานตามาเรียมัจโจเรในกรุงโรมตามประสงค์ของพระสันตะปาปาฟรานซิสซึ่งจะเป็นพระสันตะปาปาองค์แรกในรอบกว่า100 ปีที่ถูกฝังพระศพไว้ภายนอกนครวาติกันสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสเกิดที่ประเทศอาร์เจนตินาเข้ารับตำแหน่งในปีค.ศ. 2013 และเป็นผู้นำคริสตจักรโรมันคาทอลิกคนแรกจากลาตินอเมริกา โดยระหว่างดำรงตำแหน่งเขาเป็นที่รู้จักในฐานะผู้ส่งเสริมการปฏิรูปรวมถึงประเด็นเรื่องความเป็นธรรมทางสังคมทั้งนี้ยังเคยเยือนประเทศต่างๆกว่า 60 ประเทศจนได้รับการขนานนามว่าเป็นพระสันตะปาปาของประชาชน ขอบคุณที่ติดตามชม PTS Focus ไต้หวันในวันนี้นะคะเราจะลาคุณผู้ชมไปด้วยภาพของการแข่งขันวิ่งสุนัขคอกี้ที่อังกฤษแล้วอย่าลืมติดตามรับชมข่าวสารได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาเดียวกันนี้สวัสดีค่ะ